สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CarZone วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเจาะลึกกับรถอเนกประสงค์ที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องจากค่าย Isuzu นั่นก็คือ Isuzu MU-X รุ่นปี 2025 ที่เพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆในประเทศไทยครับบอกเลยว่ารุ่นใหม่นี้มีการเปลี่ยนแปลงทั้งภายนอกและภายใน รวมถึงขุมพลังที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวครับ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ Isuzu MU-X 2025 ก่อนเลยครับ รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับการออกแบบที่ดุดันมากยิ่งขึ้น โดยยังคง DNA ความบึกบึนในสไตล์ SUV แบบพรีเมียมไว้ได้อย่างลงตัวกระจังหน้าถูกดีไซน์ใหม่ให้มีความโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น โดยใช้วัสดุโครเมียมสีเข้มเพิ่มความสปอร์ตและหรูหรา ไฟหน้าเป็นแบบ LED โปรเจคเตอร์พร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัติและมีไฟ Daytime Running Light ที่ดีไซน์ใหม่เฉียบคมมากขึ้นกันชนหน้าปรับรูปทรงใหม่เพิ่มความดุดัน ฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายที่ช่วยเสริมความแข็งแกร่ง ขณะที่ด้านหลังมีไฟท้ายแบบ LED ดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกทันสมัยและลงตัวกับตัวรถ ล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วลายใหม่เฉพาะรุ่นปี 2025 เพิ่มความโดดเด่นในทุกมุมมองเสริมด้วยราวหลังคาสีเงินเมทัลลิก และบันไดข้างดีไซน์ใหม่ที่ทำให้การขึ้นลงสะดวกมากยิ่งขึ้น โดยรวมแล้วภายนอกของ MU-X 2025 ทำออกมาได้อย่างลงตัวดูพรีเมียม แต่ยังคงความแข็งแกร่งตามสไตล์ของ Isuzu ไว้อย่างชัดเจน ในด้านสมรรถนะของ Isuzu MU-X 2025 ก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับ โดยในรุ่นนี้ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ลิตร DD Blue Power ที่ได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพดีขึ้น ให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตรที่ 1,600 ถึง 2,600 รอบต่อนาที ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ให้ความนุ่มนวลและต่อเนื่อง ขับเคลื่อนทั้งแบบ 2WD และ 4WD ให้เลือกตามความต้องการของผู้ใช้งาน ในด้านการขับขี่ Isuzu MU-X 2025 มีการปรับปรุงช่วงล่างให้มีความนุ่มนวลและมั่นคงมากยิ่งขึ้น รองรับการขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกลได้ดีเยี่ยม พวงมาลัย Rack and Pinion พร้อม Power ไฟฟ้า ให้ความแม่นยำในการควบคุมมากยิ่งขึ้น รวมถึงมีโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้งแบบธรรมดาและโหมด Power ที่เพิ่มอัตราเร่งให้ทันใจมากยิ่งขึ้น ในส่วนของความเร็วสูงสุด Isuzu MU-X 2025 สามารถทำความเร็วได้สูงสุดประมาณ 190 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับดีเยี่ยมสำหรับรถ SUV ที่มีน้ำหนักตัวมากกว่า 2 ตันระบบเบรกหน้าหลังเป็นแบบดิสเบรก 4 ล้อพร้อมระบบ ABS EBD และ BA ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการเบรกในทุกสถานการณ์ ด้านอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ประหยัดเมื่อเทียบกับรถในระดับเดียวกัน โดยในรุ่นเครื่องยนต์ 3.0 ลิตร มีอัตราการใช้น้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 13-14 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสไตล์การขับขี่และสภาพถนน ซึ่งถือว่าประหยัดมากสำหรับรถขนาดใหญ่แบบนี้ และยังสามารถเติมน้ำมันดีเซลธรรมดาได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องคุณภาพน้ำมัน เรื่องของความปลอดภัย Isuzu MU-X 2025 จัดเต็มด้วยระบบ ADAS หรือ Advanced Driver Assistance System ที่รวมฟังก์ชันความปลอดภัยอัจฉริยะหลายอย่าง เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน สุดท้ายคือเรื่องราคาครับ Isuzu MU-X 2025 เปิดตัวในประเทศไทยด้วยราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 1,199,000 บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และราคาสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 1,659,000 บาทสำหรับรุ่นท็อป 3.0 Ultimate 4WD ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่เหมาะสมกับคุณสมบัติที่ให้มา ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ครอบครัวยุคใหม่ได้อย่างครบถ้วน และนี่ก็คือทั้งหมดของรีวิว Isuzu MU-X 2025 จากช่อง CarZone ครับ ถ้าใครกำลังมองหา SUV ที่ลงตัวทั้งเรื่องดีไซน์ความปลอดภัยสมรรถนะและราคาที่คุ้มค่า MU-X รุ่นใหม่นี้ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง CarZone ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวรถรุ่นถัดไป สวัสดีครับ